จ้า คลิปนี้ก็ต่อจากเมื่อวานนี่นะจ๊ะ ฉันไปขึ้นนี่ตำหยานได้มาแล้วจ้ะ นี่นะจ๊ะ ได้ประมาณนี้แหละค่ะ นี่ เทแล้วนะจ๊ะ โอ้ย มีแต่เขางามๆ เด้อจ้ะ นี่ นี่อีกถุงหนึ่ง ไม่ใช่ว่าได้ถุงเดียวนะนี่นะ ได้สองถุงจ้ะ เนาะ ก็มองดูว่ามันจะไม่มีเนาะ แต่ว่าพอขึ้นไปก็เอ้ย โอ้ย อันแก่ก็มี อันอ่อนก็มี แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นอันอ่อนเกิดใหม่นั่นละจ้า นี่ พอดีเมื่อวานนี่เนาะ ก็ว่าจะทำคลิปออกอากาศเมื่อวานนี้ แต่ว่า <laughs> พอดีลูกค้าเร่งด่วนนะจ๊ะ อยากได้ อยากได้ ฉันก็เลยต้องไปตระเวนไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะจ๊ะ นี่ ได้มาแล้วฉันก็จะมามัดนะจ๊ะ ตัดแต่งนะคะ ที่ฉันเก็บมาเนี่ยก็คือแบบว่าเด็ด เด็ด เด็ด เด็ดมา หรือว่าเอากรรไกรไปตัดแบบนั้นละจ้ะ แล้วก็จะมาทำเป็นพวง บ้านฉันเขาเรียกว่าเป็นพวงอะเนาะ ตัดให้มันสวยงามเนาะ ประมาณจะเอากี่เขากี่เขา แล้วก็กะคะเนเอาทั่วเนาะ นี่ประมาณนี้แหละ นับดู <laughs> เพราะของฉันก็จะใส่นี่ประมาณนี้แหละ ห้าเขาไปเลย <laughs> โอ้ย นี่เห็นไหมเนี่ย ถูกกันนี่อย่างบักเอฟเลยจ้ะเนาะ ห้าเขา 10 บาทวันนั้นน่ะ โอ้ย เนาะ โอ้ ย่าฉันมาเห็นก็บอกว่า โอ้ย ขายอะไรถูกแล้ววายวะ แม่ก็ต่างว่าแจกเพื่อนบ้านกินเนาะ เนาะจ๊ะ นี่ เราก็เอามาทำนี่เนี่ยเนาะ นี่ อันนี้คือฝักใหญ่มันเด้อนี่ แต่ว่ามันยังไม่ทันแก่เด้อนี่ มันก็พอกินได้อยู่ ไม่ใช่ว่ามันแก่นั่นเนาะ ปอกเอาก็ได้ ฝักแก่ๆ นั่นน่ะ แล้วก็ปอกเปลือกออก แล้วก็เอาแต่เนื้อมันเนาะ ไปจิ้มน้ำพริกเผา โอ้ย อร่อยเด้อจ้ะ นี่จะให้ดูเนาะ มัดแล้วก็จะเป็นอีทรงนี่แหละจ้า นี่ เป็นกำ เป็นพุ่ม เป็นพวงเนาะ นี่ ขนาดนี้แหละจ้ะ พอดี กำลังดี กำลังงามเนาะ ไม่ใหญ่ไม่โต กำลังพอดีนี่แหละจ้า นี่ งามงามเด้อ ฝักมันวันนี้เนาะจ้ะ นี่ อันก็อ่อนๆ บ้าง แก่บ้างเนาะ แต่ว่าแก่ก็ไม่เยอะดอกนะ อันแก่เดี๋ยวฉันจะเอาไปต้มเองเด้อ จะบอกให้ <laughs> ปอกก็ได้ ปอกกินก็อร่อยจ้า ฉันก็เตรียมถุงยางแล้วเนาะ อันที่มันร่วงเนาะ บางทีโยนมา บางทีมันก็หัก มันก็ไม่มีแบบว่าเครือมันติดมาเนาะ เราก็มัดพวงลำบาก แล้วก็ใส่ถุงแบบนี้แหละจ้ะเนาะ ก็ทำเป็นถุงไป ถุงละ 10 บาทเนาะ จักจะยากอะไรหรอเนาะ ก็ใส่ถุงมันก็เหมือนกันนั่นแหละจ้ะเนาะ ฝักอ่อนๆ แล้วก็เอาไปขายเนาะ อันไหนฝักแก่บ้างแล้วก็แจกมันไปต้มกันไปเนาะ นี่แหละจ้ะ ชีวิตบ้านๆ วิถีชีวิตบ้านๆ ของยายเฟือง อยู่ก็ นี่แหละ อยู่กับผักทุกวันเนาะจ้ะ ขออภัยด้วยนะ เมื่อวานนี้ออกคลิปบ่ทัน วันนี้ก็เลยมาต่อเป็นคลิปที่สองเนาะ แต่ว่าคลิปอันนี้ถ่ายแต่เมื่อวานนี่ คงไม่เป็นไรหรอกจ้าเนาะ จ้า พอได้ส่งงานเนาะ จ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป